ตัวนี้ไม่มีคู่มือมาให้ ถอดออกมาแล้ว เดี๋ยวจะลองประกอบดู นึกขึ้นได้ไว้ถ่ายคลิปดีกว่า ไม่มีคู่มือไม่เป็นไร ไม่ห่วงนะฮะ เพราะว่าจริงๆแล้วเวลามีคู่มือมาเราก็ไม่ดูอยู่ละ เดี๋ยวจะลองดู ประกอบเอาตามที่คิดว่ามันน่ามันน่าจะเป็นนะฮะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้าใช้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันงานมาก็ดูเรียบร้อยดีนะฮะสัมผัสแล้วก็ต่อมาสนิทดี แต่การใช้งานยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ดูไปดูมาก็ไม่น่ายากนะ รู้สึกว่าทุกอย่างเขาก็จะให้มาล็อกตรงตัวหมดคิดว่าน่าจะได้เบื้องต้นเพราะทุกอย่างได้ระดับหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระดับน้ำแล้วก็ฉากเนี่ยได้หมดแล้ว แต่ยังมีตัวนี้ที่น่าจะเป็นอุปสรรคในการทำงาน แต่ไม่รู้นะวิธีแก้เขาแก้ยังไงต้องเด็ดเลยดีกว่า เด็ดออกเลยดีกว่าไอ้ตัวนี้ตัวเป็นตัวตัววางของเครื่องนะครับ เพื่อไม่ให้ ไม่ให้มันชนกับพื้นไม่รู้ว่าเราเอาออกเลย เดี๋ยวลองดู ไม่รู้ผลออกมาจะเป็นยังไง ลองดูเขามีตรงนี้มาให้ เดี๋ยวเราก็ลองใช้ของเขาก่อนแล้วกัน เดี๋ยวทำโต๊ะแล้วก็เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนกัน ถ้ามันใช้ได้ก็เปลี่ยนกัน อ๋อ มีสวิตช์ทำไปก็เจอปัญหาบ้างนะฮะ เราก็แก้ไขเล็กๆน้อยๆ เพราะว่าเราไม่เคยใช้สวิตช์ต้องกดล็อกมันไว้ก่อน ที่ที่แรกก็คิดว่าต้องใช้ cable tie รัด อ๋อไม่ใช่นะ จะได้ละ เดี๋ยวลองดู นิ่มดี แล้วก็เรียบ เดี๋ยวเช็คดู ใช้ได้ไหมใช้ตัวนี้ทาบดูก็ได้ เรียบเลยครับใช้ได้เลย นะเดี๋ยวลองอีกด้านหนึ่งดู ด้านนี้ ชิดด้านนี้บ้าง อะไรที่ไม่เคยลองก็ลองดู นะ ก็ถือว่าเรียบนะฮะ เรียบเลยล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวต้องลองใช้ตัวนี้ซะก่อนเพราะว่ามีความรู้สึกว่าสามนิ้วมันจะไม่พอนิดหนึ่งขาดเนี่ย มันจะกิน ริมจะกินไม่ถึงนะฮะนิดหนึ่งเพราะว่ามันเกินเกินหน้าเป็นนิดหนึ่ง งานเนี่ยส่วนใหญ่อะเราก็จะมีเล็กกว่าสามนิ้วอยู่ละเดี๋ยวดูว่า ใช้งานดูก่อน จะซื้อใหม่ค่อยว่ากัน นะฮะ ลองดูเนี่ยตัวนี้ไม่กี่ตังค์หรอกผมซื้อมาจากในใน Facebook นะครับเห็นมีขายกันอยู่น่าจะ สองพัน กว่าบาทหรือเท่าไหร่เนี่ยไม่แน่ใจงานออกมาดีครับ เดี๋ยวจะทำโต๊ะทำอะไรต่ออะไรให้เดี๋ยวครั้งต่อไปเดี๋ยวว่ากันครับ